ห้า หก สาม สี่ ห้า หก นะคะ สมบัติข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก เอาเรื่องเซตมาเกี่ยวข้อง เอาเรื่องเซตมาเกี่ยวข้องเห็นไหมคะ มี union มี intersect มีผลต่าง union คืออะไร เวลาหาเซตของ A union B คำตอบก็คือเอาเซต A กับเซต B มาทำไมกัน เซต A กับเซต B มารวมกันนะคะ A union B ทบทวนตัวเองนะ เรียนผ่านมาแล้วหนึ่งเทอม A union B ก็คือการนำสมาชิกของเซต A กับเซต B มาเขียนรวมกัน ถ้าซ้ำกันเขียนแค่ตัวเดียว ถ้าซ้ำกันเขียนแค่ตัวเดียว ถ้าใครลืมอ่ะครูทบทวนให้ต่อ A intersect B intersect คืออะไร union รวมกัน intersect คือเอาตัวที่ทำไมกันแค่นั้น เอาตัวที่ซ้ำกันมาตอบ A intersect B เอาเฉพาะตัวที่ซ้ำกันมาตอบ การกระทำที่สาม A ลบ B A ลบ B คำตอบอยู่ที่ใคร คำตอบอยู่ที่เซต A ถูกไหมคะ คำตอบอยู่ที่เซต A โดยไม่รวมสมาชิกของเซต B โดยที่ไม่รวมสมาชิกของเซต B นะคะ โดยที่ไม่รวมสมาชิกของเซต B พอมาข้อสาม ข้อสามเขาบอกว่า A A คูณ B union C เท่ากับ A คูณ B union B คูณ C สมบัติข้อสามนะคะ ข้อสามเราใช้สมบัติการกระจาย กระจายอะไรเข้ามากระจาย A เข้ามาเห็นไหมคะ กระจาย A เข้ามา กลายเป็น A คูณ B คูณ C เอา A อยู่ข้างหน้า A อยู่ข้างหน้าครูก็เลยจับ A อยู่ข้างหน้า สองตัวนี้มีค่าเท่ากันซ้ายขวา A คูณ B union C หรือ A คูณ B union A คูณ C มันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างกันที่ ตัวหน้าเราทำอะไรก่อน เราทำ B union C ก่อน เอา B กับ C มารวมกันก่อนแล้วค่อยมาคูณกับ A A อยู่ข้างหน้านะคะ ในการคูณ A อยู่ข้างหน้าก็ต้องอยู่ข้างหน้าตลอดนะคะ ในการคูณ เพราะ A อยู่ข้างหน้าเรา เพราะเราคูณแล้วออกมาเป็นคู่อันดับ ถ้าเราเอา A ไปอยู่ข้างหลัง ขอโทษ ถ้าเราเอา A ไปอยู่ข้างหลัง ความหมายเปลี่ยนทันทีนะคะ A คูณ B union C เท่ากับ A คูณ B union A คูณ C แตกต่างกันที่วิธีการทำ อันนี้ union ก่อน Union ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยคูณ อันนี้คูณก่อน แล้วค่อย union จะทำหนึ่งด้านซ้ายก่อน หรือจะทำด้านขวาก่อนคำตอบที่ได้มีค่าเท่ากัน ข้อสี่ A คูณ B intersect C A คูณ B intersect C intersect คืออะไร intersect คือเอาเฉพาะตัวที่ซ้ำกัน ซ้ำกันคืออะไร ซ้ำกันก็คือถ้ามีสมาชิกซ้ำกันก็เขียนแค่ตัวเดียว ซ้ายมือคืออะไร ซ้ายมือคือคูณก่อน เอ้ยขอโทษ ซ้ายมือคือ intersect ก่อน เห็นไหมคะ ซ้ายมือคือ intersect ก่อน intersect ก่อน แล้วค่อยคูณ เอา B กับ C หาตัวที่มันซ้ำกันก่อน แล้วค่อยเอา A คูณเข้า A อยู่ข้างหน้านะคะ เซต A อยู่ข้างหน้า เมื่อกระจายมา A อยู่ข้างหน้ากระจายแล้ว A ก็ต้องอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม A คูณ B intersect C ความหมายก็คือ A คูณ B intersect A คูณ C นะคะ เรามีวิธีการสองวิธีจะทำวิธีไหนก็ได้คำตอบที่ได้เท่ากัน intersect ก่อนแล้วค่อยคูณ หรือคูณก่อนแล้วค่อย intersect การลบเหมือนกันผลต่าง ซ้ายมือคืออะไร ซ้ายมือคือลบก่อน เอา B ลบ C B อยู่ข้างหน้านะคะ B เป็นตัวตั้ง เอา B ลบ C B ลบก่อน แล้วค่อยนำมาคูณกับ A แล้วค่อยนำมาคูณกับ A B คูณ C แล้วค่อยเอา A คูณเข้านะคะ อันนี้ลบก่อนแล้วค่อยคูณ อันนี้คูณก่อน อันนี้คูณก่อนแล้วค่อยลบ สมบัติสามข้อนะคะ เรียกว่าสมบัติการกระจาย สมบัติการกระจาย พอมาข้อหก เมื่อวานข้อหกครูถามไปแล้ว ว่าแล้วเมื่อเราหา A คูณ B สมาชิกเท่ากับเท่าไหร่ เรามี A สามตัว A คูณ A เซต A มีสมาชิกสามตัว เซต A มีสมาชิกสามตัว เมื่อนำ A คูณ A คำตอบจะได้เก้าตัว มาจากไหน มาจากสมาชิกของเซต A คูณกับสมาชิกของเซต B นะคะ เท่ากับสมาชิกของ เอ็น เอ คูณ เอ็น บี จะคูณก่อนคูณหลังค่าที่ได้เหมือนกันนะคะคำตอบมีค่าเท่ากัน n ของ A คูณ B n ของ A คูณ B หาจำนวนสมาชิกของการคูณ เมื่อคูณเรียบร้อยแล้วคำตอบเป็นเท่าไหร่คำตอบก็คือเอาสมาชิกของ A คูณกับสมาชิกของ B เขียน n ข้างหน้าหมายถึงสมาชิกนะคะ สมาชิกจำนวนสมาชิก ถ้าไม่เขียนถ้าไม่มี n ข้างหน้าคือไม่ไม่ไม่พูดถึงจำนวนสมาชิก แต่ถ้ามี n ข้างหน้าหมายถึงเราจะพูดถึงจำนวนสมาชิกสมบัติหกข้อของ สมบัติหกข้อของอะไรนะคะ ของผลคูณคาร์ทีเซียนอ่ะมาดูข้อหนึ่ง มาดูตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่างนะมาดูตัวอย่าง ครูกำหนด เซต A เท่ากับสี่ แปด สิบสอง เซต B เท่ากับ แปด สิบหก เซต C เท่ากับ อันนี้กำหนดใหม่นะคะ เซต C เท่ากับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่ะครูมีสามเซตนะคะ มีเซต A เซต B เซต C A สี่ แปด สอง B แปด สิบหก C ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มาพิสูจน์สูตรกัน มาพิสูจน์สูตรกัน ข้อหนึ่ง จงหา จงหา A Union B คูณ C ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง จงหา A Union B คูณ C ถ้าเขียนแบบนี้หมายความว่าอย่างไร ถ้าเขียนแบบนี้หมายความว่าโจทย์สั่งให้เรา union ก่อนนะคะ โจทย์สั่งให้เรา union ก่อนแล้ว union ได้เท่าไหร่ค่อยเอามาคูณกับ A เซต A คืออะไร เซต A คือ สี่ แปด สิบสอง เขียนให้เห็นชัดเจนนะคะ เซต A คือ สี่ แปด สิบสอง B union C B union C คืออะไร B union C ก็คือนำ B กับ C มาเขียนรวมกัน B มีแปดกับสิบหกว่าค่ะ
ครูเขียนผิดอะค่ะ
เขียนตรงไหนผิดลูก
โจทย์อ่า
B คูณ C ขอโทษ ขอโทษ โจทย์ อ่ะอ่ะโอเค โอเค ขอบคุณมาก ต้องเป็น A คูณ B union C ถูกไหม ถูกแล้วนะอ่ะ หา A คูณ B union C ข้อนี้บังคับให้เราหา B union C ก่อน union เอามารวมกัน รวมกันได้อะไรบ้างคะ B กับ C รวมกันได้ โอ้โห แปด สวัสดีค่ะ สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แปด สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด B union C คำตอบเราได้กี่ตัวเนี่ย โจทย์มีสาม A มีสาม B union C มีสี่ สามคูณสี่ต้องได้ทั้งหมดสิบสองตัว ต้องได้ทั้งหมดสิบสองตัว อ่ะ ได้ B union C แล้วเราหา A คูณ B union C มาเท่ากับตัวนี้เลยนะคะ มาเท่ากับตัวนี้เลยนะ อ่ะ ต้องเป็นเซต คูณกันต้องเป็นเซต จับมาตัวหน้าคือใคร ตัวหน้าคือ A A คู่แรกอะไรคะ สี่ แปด สี่ สิบหก สี่ ยี่สิบ สี่ ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมคะ สี่ แปด สี่ สิบหก สี่ ยี่สิบ สี่ ยี่สิบเอ็ด ต่อมาเป็นอะไรต่อ แปด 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 สิบหก แปด ยี่สิบ แปด ยี่สิบเอ็ด ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายคือ สิบสอง สิบสอง แปด สิบสอง สิบหก สิบสอง ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ได้ทั้งหมดกี่ตัว ได้ทั้งหมด สิบสอง ตัวเสร็จแล้วปิดเครื่องหมายปีกกา นี่คำสั่งที่หนึ่งก็คือ union ก่อนแล้วค่อยคูณ อ่ะ โจทย์ที่สอง โจทย์ที่สอง คูณก่อน สั่งให้คูณก่อน A คูณ B union A คูณ C มาดูคำตอบสิ จากสมบัติเมื่อกี้ที่ว่ามันเท่ากัน มันเท่ากันจริง ข้อสองบังคับให้คูณก่อนแล้วค่อย union เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือตัวแรกหา A คูณ B A คูณ B A คืออะไร A คือสี่ แปด สิบสอง B คือแปดกับสิบหกอ่ะ คูณ คูณก่อนนะ สี่อะไรคะ B มีแปดกับสิบหก สี่ แปด สี่ สิบหก แปด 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 สิบหก สิบสอง แปด สิบสอง สิบหก อันนี้คือ A คูณ B ถูกไหมคะ A มีสาม B มีสอง คำตอบต้องได้หกตัว เงื่อนไขที่สอง หา A คูณ C A คูณ C A คือ สี่ แปด สิบสอง C คือยี่สิบกับยี่สิบเอ็ด C คือยี่สิบกับยี่สิบเอ็ด อ่ะ สี่ ยี่สิบ สี่ ยี่สิบเอ็ด แปด ยี่สิบ แปด ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ทำตามคำสั่งที่โจทย์กำหนดนะคะ ทำตามคำสั่งที่โจทย์กำหนด เสร็จแล้วโจทย์สั่งให้นำทั้งสองตัวมา ยูเนียนกัน โจทย์สั่งให้ A คูณ B Union A คูณ C Union คือเอามาเขียนรวมกัน ซ้ำกันเขียนแค่ตัวเดียว อ่ะ Union นะคะ คู่แรก สี่ แปด สี่ สิบหก สี่ แปด สี่ สิบหก สี่ ครูเขียนรวมแบบนี้เลยนะ ไม่งงนะคะ สี่ ยี่สิบ สี่ ยี่สิบเอ็ด เอาสี่มาก่อน ต่อไปแปด มีอะไร แปด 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 สิบหก และก็แปด ยี่สิบ แปด ยี่สิบเอ็ด แปด ยี่สิบ แปด ยี่สิบเอ็ด ตัวที่สาม สิบสอง แปด สิบสอง สิบหก สิบสอง แปด สิบสอง สิบหก สิบสอง ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด อ่ะ ครบหมดแล้ว เช็คซิคำตอบตรงกันไหม เซตสองเซตจะเท่ากัน ข้อหนึ่งกับข้อสอง ข้อหนึ่งได้คำตอบวิธีหาแบบหนึ่ง ข้อสองได้คำตอบวิธีหาแบบหนึ่ง เช็คซิว่าเซตทั้งสองเซตเท่ากันไหม เซตสองเซตจะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อทำไมคะ หนึ่ง ต้องมีสมาชิกเท่ากัน ข้อหนึ่งมีสิบสอง ข้อสองมีสิบสอง นอกจากสมาชิกเท่ากันแล้ว สมาชิกภายในเซตต้องเป็นสมาชิกตัวเดียวกัน ต้องเป็นสมาชิกตัวเดียวกัน อ้าว เช็คทีละตัว สี่แปด สี่แปด เหมือนกัน สี่สิบหก สี่สิบหก สี่ยี่สิบ สี่ยี่สิบ สี่ยี่สิบเอ็ด สี่ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันแล้ว แปดแปด แปดสิบหก แปดยี่สิบ แปดยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน สิบสอง แปด สิบสอง สิบหก สิบสอง ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะคะ แสดงว่าทั้งสองตัวจากสมบัติผลคูณคาร์ทีเซียนที่บอกว่า A คูณ B union C เท่ากับ A คูณ B union A คูณ C มีค่าเท่ากันนะคะ จะคูณแบบไหน จะคูณก่อน จะคูณที่หลัง ค่าที่ได้มีค่าเท่ากันเสมอ ทั้ง union ทั้ง intersect และผลต่าง ใครมีปัญหาตรงไหนไหม ไม่เข้าใจฟังไม่ทันมีไหมคะ ใครฟังไม่ทัน ใครสงสัยครูเขียนถูกเขียนผิดบอกนะคะ เพราะเดี๋ยวถ้าครูเขียนผิดไปแล้วเดี๋ยวจำผิดจะไม่ได้ มีใครสงสัยไหม อ่ะ ไม่มีนะ คราวนี้มาดูแบบฝึกหัด เมื่อวานมีข้อหนึ่งนะคะ วันนี้ทำข้อสอง ข้อสอง A หนึ่งสอง สองสาม สี่ห้า ให้หากี่ข้อ ให้หาหกข้อนะคะ ให้หาหกข้อ แบบฝึกหัดมีหกข้อ โอเค ใครไม่เข้าใจ ใครไม่อะไรตรงไหนถามนะคะ